ามหัวข้อเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้อันจังจะมาคุยนะว่า เพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดใครมาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วอยากจะมาชมฟูจินะคะ เดือนไหนนะคะ ระหว่างเดือนไหนเนี่ยเห็นชัดที่สุดเนาะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ รอให้มารวมกันหลายๆคนนะคะ อันจังจะได้เล่า จะได้บอกพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ พี่แครอทสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แครอทสวัสดีครับはいพี่แครอทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่แครอทก็มานะคะ วันนี้พี่แครอทหยุดเนาะก็เลยเป็นอาสาขับรถผ่านจังมานะคะ ให้อาจังได้ถ่ายคลิปเนาะสวัสดีค่ะน้องเป๊ปซี่ น้องเป๊ปซี่มาคนแรกเลย ทักทายคนแรกเลย เดี๋ยวให้ครบกี่คนก่อน สวัสดีค่ะ หนาวมากเลย <laughs> คุณวิเรียกคุณวิได้หรือเปล่า ไม่รู้อาจารย์จะต้องเรียกชื่อว่าอะไรนะคะ หนาวค่ะ <laughs> คุณวิได้นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณระเรวดี คุณเรวดี กี่องศาอาบาจะอิมานันโดนันโดดะโตโมน่าจะประมาณ 4-5 องศานะคะ คิดถึงอากาศหนาวที่ญี่ปุ่นจังครับ น้องเป๊ปซี่บอก ให้มาประมาณ 10 คนก่อนนะคะอ่ะ 10 คนแล้วนะคะ <laughs> มาดู 10 คนแล้วอันจังจะเริ่มเล่านะคะเพื่อนๆ ก็ตามหัวข้อที่ใส่บนปกไว้เลยนะคะว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆอ่ะอยากจะเห็นฟูจินะคะ มาแล้วเนี่ย มาแล้วแบบว่าบางคนนะคะ มาแล้วไม่เจอฟูจิใช่ไหมเมฆบังหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยขนาดมาอยู่หลายวันก็ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็อันจังจะมาบอกนะคะว่า ควรมาช่วงไหน ถ้าเกิดอยากเห็นฟูจินะคะ ควรจะมาช่วงระหว่างเดือนตุลานะคะ ตั้งแต่เดือนตุลาจนถึงเดือนพฤศจิกาเนี่ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่พฤศจิกา พฤษภานะคะ ประมาณต้นพฤษภานะคะ เพื่อนๆจะเห็นฟูจิซังมีโอกาสเห็นนะคะ ได้ประมาณมีโอกาสเห็น ถ้าเกิด 100% เนี่ยก็สักประมาณ 80 นะคะ 80-90 เลยนะคะ มีโอกาสเห็นมากที่สุดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาช่วงประมาณเดือนมิถุนาจนถึงกันยาอย่างเงี้ย มาระหว่างมิถุนาถึงกันยาเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่จะเห็นฟูจินะคะ จะเหลือประมาณแค่ 30 นะคะ 30% ใน 100% นะคะ เพราะอะไรนะคะ อันจังจะมาบอกเหตุผลนะคะ เพราะว่าเดือนมิถุนายนนะคะ เขาจะเป็นเข้าสู่ช่วง เริ่มจะเข้าสู่ช่วงฤดูฝนแล้วเนาะ คือเข้าฤดูฝนแล้วแหละ ปลายปลายพฤษภานี้ก็เริ่มฝนเริ่มเยอะนะคะ มิถุนากรกฎานี่นะคะ ฝนจะเยอะ ตอนนี้ประมาณคุณมาลินะคะ ไม่มีหิมะคลุมเหรอคะ ช่วงปีใหม่นะคะ พอช่วงประมาณวันที่ 30 เนาะที่อันจังมาให้ดูพามาดูอะมีคุมไปแล้ว คือเขาจะมามาหายหายอะค่ะ <laughs> นะคะโหยอันจังไปปีน มีใครบอกนะเมื่อกี้อันจังอ่านไม่ทัน มีบอกว่าจะไปปีนภูเขาไฟฟูจิกับอันจัง อันจังปีนครั้งเดียวก็พอแล้วค่ะ เอาเมื่อกี้พูดค้างเอาไว้นะคะ ก็คือประมาณมิถุนาจนถึงกรกฎาเนี่ยฝนจะตกเยอะ เพื่อนๆเป็นหน้าคล้ายๆแบบเป็นช่วงหน้าฝน ฝนจะตกแทบทุกวันเลยค่ะ แล้วก็เมฆบังหมดเลยนะคะ อากาศเขาจะชื้นด้วยที่ญี่ปุ่นนะคะ ประมาณเดือนมิถุนาจนถึงสิงหาเนี่ยอากาศจะชื้นๆเพราะว่าเป็นช่วงที่อากาศร้อนไงคะเราจะมีหมอกอะไรพวกนี้เยอะค่ะ มีหมอกมีเมฆบังเยอะมากเลยนะคะ หน้าหนาวคุณวิบอกว่าฟ้าใสอ๋อน้องเป๊ปซี่บอกว่าอยากปีนเขา <laughs> สวัสดีค่ะคุณสุริพรนะคะ คือมิถุนาถึงกันยาเนี่ยเพื่อนๆจะโอกาสเห็นน้อยอะค่ะ 30% บางอย่างเดือนสิงหาเนี่ย ปีที่แล้วนะคะ สิงหาเนี่ยมีให้เห็นแค่2วันเองค่ะ <laughs> ฟูจิซังออกมาให้เห็นประมาณ2วันถึง3วันนะคะ ถ้าเกิดอยากเห็นเยอะๆเนี่ยเพื่อนๆอาจารย์แนะนำให้มาช่วงเนี่ยค่ะตุลาจนถึงพฤษภานะคะ หิมะหายไปไหน <laughs> ละลายหมดนะคะ เพราะว่าฝนทิ้งช่วงอ่ะเพื่อนๆไม่เคยเจอแบบนี้เลยค่ะ คือฝนปกติอาทิตย์หนึ่งจะอย่างที่อันจังเคยอธิบายไปเมื่อหลายๆคลิปก่อนเนาะว่าที่เนี่ยที่ญี่ปุ่นนะคะเขาจะฝนตกประมาณวัน2วันอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณวัน2วันอย่างต่ำนะคือวันเดียวก็คือจะมีฝนนะคะ ทั้งวันเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะพฤศจิกาจนถึงเนี่ยตอนนี้ค่ะ ฝนตกนับวันได้เลยอะค่ะ เดือนหนึ่งตกแค่2วันอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้หิมะเขาไม่สะสมนะ พอหิมะเขาปกติฝนจะตกทุกอาทิตย์ใช่ไหมคะ หิมะเขาก็จะหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้นอย่างเงี้ยเนาะ แล้วเวลาที่แบบโดนแดดส่องเขาก็จะละลายแค่นิดหนึ่งนิดนึงอะแต่ว่าพอฝนไม่ตกไงฝนตกแบบแค่วันเดียวเนี่ยหิมะก็หนาแค่นี้ค่ะเพื่อนๆลองจินตนาการดูค่ะหิมะหนาแค่นี้นะคะ พอโดนแดดเข้าไปก็ละลายหมดเนาะเหตุผลก็คืออย่างนี้นะคะ ฝนน้อยค่ะ คือที่เนี่ยฝั่งชิซูโอกะนะคะ อยู่ริมทะเลแปซิฟิกนะคะ ใกล้ทะเลแปซิฟิกเขาเรียกว่าฝั่งทะเลแปซิฟิก แต่ถ้าเกิดว่า จังหวัดแถบทางทะเลญี่ปุ่นอะอย่างนิงาตะเงี้ยนิงาตะยามากาตะอะไรพวกนั้นน่ะนะคะ เขาจะอยู่ตรงริมทะเลญี่ปุ่นไงคะตรงนั้นน่ะจะหิมะแล้วก็ฝนเยอะนะคะ เยอะกว่าทางนี้ทางถ้าเกิดว่าอยากเพื่อนๆอยากไปเห็นหิมะนะคะ ให้ไปทางแถบจังหวัดแถบทะเลญี่ปุ่นค่ะ ดูแผนที่ญี่ปุ่นน่าจะรู้นะคะ แถบทะเลญี่ปุ่นก็คือจังหวัดที่เขาอยู่ข้างบนน่ะนะคะ ถ้าเกิดว่ามองอย่างเงี้ยอย่างอันจังอยู่ทางทิศตะวันออก แต่ถ้าเกิดว่าทิศตะวันตกอ่ะก็คือทะเลญี่ปุ่นนะคะ ทางทิศตะวันตกทางนู้นทั้งแถบนู้นอ่ะเขาจะหิมะเยอะนะคะ หิมะอยากเห็นหิมะให้ไปทางจังหวัดแถบนั้นอย่ามาแถบนี้นะคะ <laughs> อุ้ยเห็นไหมฟูจิซังเขาจะเปลี่ยนสีนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์ตกเนาะแสงสะท้อนจากพระอาทิตย์นะคะ เขาจะค่อยๆพระอาทิตย์ตกดินไงแล้วแสงเขาก็จะค่อยๆหายขึ้นไปบนยอดอะค่ะ ให้เพื่อนๆดูว่าฟูจิซังเขาเปลี่ยนสีได้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณสุพัชชา คุณปัทมาสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันอังคารนี้นะคะ ไม่แน่อาจจะมีหิมะด้วยเนาะเพราะว่าอันจังดูพยากรณ์อากาศนะคะ เหมือนฝนจะตกเนาะอังคารเนี่ย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะตกเยอะหรือเปล่า ตก เขาเขียนว่า 60% นะคะ 60% ที่จะมีฝนนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะตกเยอะไม่อาจจะไม่เยอะแค่ 60อะเนาะฝนแรงมากเลยเพื่อนๆช่วงเนี้ย ไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ อากาศแห้งขนาดนี้นะคะ ซึ่งมันตรงข้ามกันเลยนะคะ ฝั่งนี้กับฝั่งทะเลญี่ปุ่น จังหวัดแถบนู้นนี่คือหิมะแบบท่วม ทางนี้นี่ไม่ตกเลยอาจารย์บอกหมดแล้วเนาะว่าช่วงไหนที่ควรมาดูฟูจินะคะ ช่วงไหนที่น่าดูฟูจิที่สุดเนาะคือประมาณพฤศจิกาตุลานะคะ ตุลาพฤศจิกาธันวา มกรากุมภามีนา เมษา ช่วงเนี้ย7 เดือนเนี้ยนะคะ7 เดือน 7 เดือนเนี้ยเหมาะนะคะ เหมาะกับการมาเที่ยวชมฟูจิ เพราะว่าเขาจะมีหิมะด้วยเนาะแล้วก็ปกติเขาจะมีหิมะไง <laughs> แต่ปีนี้คือแบบว่าแตกต่างนะคะ ปีนี้จะพิเศษนิดนึงไม่มีหิมะหน้าหนาวนะคะ <laughs> คาดว่าประมาณกุมภามีนา ถ้าเกิดว่ากุมภามีนาน่าจะฝนเริ่มเยอะนะเพื่อนๆ ผักปลูกได้ไหมคะตอนนี้ คุณมาริบอกผักปลูกได้ไหมตอนนี้ปลูกได้แต่พวกพืชหัวนะคะ ก็คือต้องปลูกประมาณช่วงพฤศจิกาพฤศจิกานี่อาจจะช้าไปประมาณตุลากันยาตุลานะคะปลูกพืชหน้าหนาวเริ่มปลูกพืชหน้าหนาว พอถ้าเกิดว่าเราปลูกช้ากว่านั้นอ่ะจะไม่ได้กินค่ะ เพราะว่าเขาจะไม่งอกนะคะ ตอนนี้ก็คือปลูกไม่ได้ก็คือจะเป็นแบบพวกผักที่เราปลูกเอาไว้ตั้งแต่เดือนกันยาตุลานะคะ ก็จะเป็นพวกพืชหัวทั้งหลายนะคะ พวกแครอทพวกหัวไชเท้า แล้วก็เผือกเผือกก็ยังได้อยู่นะ ถ้าเกิดแถวๆเนี้ย แต่ว่าถ้าเกิดแบบที่อื่นที่เขาหิมะตกเยอะๆ อันจังคิดว่าน่าจะไม่ได้เนาะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กะหล่ำนะคะกะหล่ำผักกาดขาวเขาจะทนหนาวนะคะ ผักพวกเนี้ยก็จะน้อยค่ะ ส่วนใหญ่ผักจะน้อยกว่าฤดูร้อนนะคะ ผลไม้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ผลไม้ก็มีแค่ส้ม แอปเปิ้ลตอนนี้เริ่มมีสตรอเบอรี่แล้วค่ะ เริ่มมีสตรอเบอรี่ฮะแสงหายแล้วเพื่อนๆแสงหายแล้วเนาะ ก็อันจังกลับบ้านก่อนเลยดีกว่าเพราะหนาวแล้วค่ะ หนาวมากๆเลย <laughs> มาบอกนะคะ ทริคในการมาเที่ยวชมฟูจิให้เพื่อนๆฟังเนาะ ถ้าเกิดว่าอยากเห็นฟูจิแบบเยอะๆ มีโอกาสเห็นเยอะๆนะคะ ให้มาช่วงตุลาถึงพฤษภานะคะเพื่อน วันนี้บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่นะคะ เผื่อจะมาไลฟ์อีกนะคะ บ๊ายบายอาบาจังบ๊ายบาย <laughs> พี่แครอท
はい、バイバイ。
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ日が散るんだよ。
เนี่ย
うん。
沈んでね。
うん。よろし。